ยี่สิบห้า บัดนี้ ครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นายพสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควติเจ้า แด่องค์พระค วปติเจ้า องค์สมเด็จดุล หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจวาเล สุอัตราคันชันตุเทวตา สะธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเพ จันทริเข วิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตะรุวนะขะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต กุมมาจายันตุเทวาชรถะระวิสเม ยักขะคันทะพนาคา ติสันตาสันติยัง ติสันตาสันติเจยังมุนิวะ รวจนัง สาธโบเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตา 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 สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาม บทสวดสัจจ กิริยาคาถา นะทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถยะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ โนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภัคควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวา ขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหะจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมราจะขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเจจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยหุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยาถาปิ มหันเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมันทานังอารหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยาถาปิ เสยยถาปิมหันเอตระหิ อาจิงขิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ กิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายนังนามานิ เท ทิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ ตังสุนาถสาธุกัง มนะ สิกโรธภาวิสามีติ เอวพัน เตติโขเตภิกขุภควโตปะจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกสามิยะถะกุม มาตถสิตา เยสิตาคิริคัมภรัง ปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวรีนา โรมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาสุธาวิปัสสันนมนาวิลา พิโยปัญจสเต จะตวาวาเน กะปิละวะทเว ตโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอะอาตัปปะมะกะรุงสุตตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะ ทัสสนัง อเปเกสตะมัตถคุง สหสังอัฏฐสตลิสตังเอเกสหสานัง อมนุสานะมัตถสุง อเปเกนันตมัตถคุง ทิ สาสภาพุดาอหุง ตัญจะสพังอภิยายะ วะวะกิตวานะจะคุมา ตะโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตะยิสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตะสหสาวยขา กุมมากาปิละวทวา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหสาเหววตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสภะสะสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตา ปัจจสตา ยักขานานะตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุรสนิเวสนัง พิโยนังสตะสหสัง ยักขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา หะตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรูโหตัปปสาสติ กุมกันทานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัมพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตระ รัญจะทิสังราชา กุเวโลตัปปสาสติ ยะขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัมพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังหตะรัตโถ ทักขิเนนะวิลูหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโลอุตลังทิสัง จตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตถระมานาอัตตสุ วะเนกาปิละวะทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสถา มายากุเกตุเวเกทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนอามะเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมะมโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพ นะโพราชาชโนชโป อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวชสา เอเตจันเยจราชาโน คันทภาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลสตราอาคูปยาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะละถาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เวหายสาเตวนะมัชมะปะตา จิตลาสุปันนาอิติเตชะนามัง อภยันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตเขมกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราชิตา ภาตโรวาสวเสเต อิทธิมันโตยสสิโน การกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวขสา เวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุจิสหะ สตัญจะภลิปุตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทมุปาคมุง สมโยธานิพันธันเต ภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะ เตโชวายโยตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจเทวาสหรีจะ อะสมาจตุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิ สาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสูนังวสโวเสโท สักโป สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ตถาคูสหภูเทวา ชะละมัคขิสิขาริวะ อริถากาจะโรชาจะ อุมมาบุพนิพาชิโน วรุณา สหธรรมาจะ อจุตาอเนชกา สุเรยรุกิราอาคู อาคูวาสวะเนชิโน ทะเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานา มานุสามานุสสุตตมา ขีทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโรหิตวาชิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต มันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณา อาคูเวขะนสาสหะ โอทาตะคันหาปโมขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชา มิสกาจยัสสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจยสัสสิโน สัมพิตการามเศรษฐา โชตินามาจะอสวา นิมานรติโนอาคู อะถาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัจเจ สัจเสเต สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวานิโน นามันวเยนะอาคาชู เยจันเยสทิสาสหะ ปะวุฒชาติมังคีลัง โอมะตินนะมนาสวัง ทักเขโมมะตะรังนาคัง จันทังวะอจิตาสิติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวะนัง สหสพรหมโรกานัง มหาพรหมทิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเศธะอิสลาอาคู ปัญเจกวัส วติโน เตสัญจะมัชฌมะโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทวะสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปันสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธะมะทุโว สมันตาปริวาเรทะ มาโวมุจิทะโกกินัง อิติตถะมหาเสโน กันนะเสนังอเปชอี ปารินาตะระมหังจะ สรังกะตวานะเพระวัง ยะถาปาวุส โกเม โค ทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวักขิตวานะจะคุมา ตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปะ ปกกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ